สวัสดีครับผมมาวัดอีกแล้วพี่น้องครับผม วัดองค์ตื้อว่าสันเพิ่นว่า อีกเช่นเคยครับพี่น้อง มาไหว้พระขอพรพี่น้องเอ้ย ครับผม โบสถ์เป็นงามๆครับ นี่เลยครับ วัดศรีชมพูองค์ตื้อพี่น้อง วัดศรีชมพูองค์ตื้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับผมอยู่ ท่าบอนนี่แหละครับผม มาฝากพี่ตอนน้อง คือเก่าเหมือนเดิม นี่ครับตำบลน้ำมงอำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย นี่ครับผมน้อง วัดศรีชมพู องค์ตื้อ ตำบล น้ำมงอำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายครับผม ห้ามนุ่งสั้น พี่น้อง มา เห็นบ่ตลอดกาลนานเทินโอ้น้องแฟงทำบุญอีก เออ นี่ให้ญาติโยมด้วยนี่พี่น้อง <coughs> ขึ้นนะ น้องคนนี้จะไปบายบายหัวเนียนไม่ได้นะลูก บาปนะลูก เท่เนาะนี่
อะไรแบบ
ใช่ไหม
ไปจับแก้มทำไมไป
ใช่
น่ารักก็เลยจับแก้มเนน
วัดสีชมพูองค์ตื้อผมเท่เนาะ มันไฟเลยนะไฟไปยืนดิไฟไปยืนที่เท่ากันไหม วัดสีชมพู องค์ตื้อวะสัน ไปเลยครับพี่น้อง มาไหว้ขอพรวัดสีชมพูองค์ตื้อครับผม โอ้แดดลมลมตกครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม โอ้สามสิบหกดูดูแม่เป็นเท่าไหร่เนี่ย สามสิบเจ็ดหัว
ส่งก่อนจบก่อนเลย
สามสิบเจ็ด
อืม
มามาลุงรถมาหอนหอน
โอ้ปกติปกติเท่าไหร่ครับมันเขาว่าปกตินี่ สามสิบแปดพุ่นละเนาะ
สามสิบแปดสี่สิบผู้เดียว
นี่บ่พ่อ อ๋อแต่แต่สามสิบหกปกตินะพ่อเนาะ โอ้ปกติโอ้แต่เช็คก่อน
สามสิบหกปกติ
ครับผมสามแปดนี่จังไงเนาะพ่อ นี่เลยครับเข้ามาแล้วครับพี่น้อง
แต่ละปูไหม
โอ้นครนี่มาขอพรไหว้พระ วัดศรีชมพู องค์ตื้อ นี่ครับพี่น้อง มาครบครับกับแม่กับพ่อ ครับผม ขอบคุณครับ
ไหนบนได้ถือให้แบ่งกัน
เออแบ่งกัน
เอาเอาเทียนออกเอาอันนี้ออก
นี่ผม พระพุทธรูปขอพรนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เอามาให้แม่อันนึงเอาให้พี่แฟงอันนึง
สาธุหลวงพ่อผม มาจากพาลูกพาเต่ามาจากเมืองนอกเมืองหน้าเดินทางมาไกลมาสักการะบูชา ขอให้พี่น้องที่มาเบิ่งคลิปนี่
เอานี้เอาของแม่นี่เอาไม่ต้องไปแกะอย่างนั้น
นำผมนี่พามาไหว้นำนี่ขอให้
เอาเอาของแม่
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเด้อครับพบแต่ความสุขครับผมคิดสิ่งใดขอให้ได้สมปรารถนา ทุกอย่างทุกแนวเด้อพี่น้องครับผม พี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปนี้ก็ได้ ก็ซ้ำมาไหว้คือกันนี่แหละครับพี่น้อง มาขอพรเนาะครับผมนี่ ทั้งพุทธทั้งโบสถ์ด้วยครับนี่ เนาะครับผมขอให้พี่น้อง มา เห็นวิดีโอนี่ก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงด้วยพี่น้องร่ำรวยครับผมพบแต่ความสุขครับผม คิดสิ่งใดบางสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเทอญ ครับพี่น้อง มีของไงตีพร้อมด้วยพี่น้อง นี่ครับผม ไฟ ไฟ มีของใหญ่ให้ตีด้วย ข้างบน
คนให้จีบตัวน้อยคนมือ
ไปพ่อแม่เอื้อนแล้วพ่อเร็ว ไปว่าท่านแม่ได้นั่นแม่ทาพ่อแน่นะโอ้ยเอื้อนแล้วก็ว่าทาเนาะ เอื้อนแล้วก็ว่าทาเพิ่นแม่ก็ได้
ธูปเรามาปักตรงนี้ตรงข้างๆนี่ แม่ตามแม่มาตรงนี้ ไอเอฟโอหรอ
นี่ครับผมพี่น้อง บรรยากาศแฟงแฟงกี้ ครับตักบาทร้อยแปดก็มีได้พี่น้อง ตักบาตรประจำวันเกิดก็มีครับผม นี่ครับผมพี่น้อง โอ้สวยงามเลยพี่น้องวัดนี้ สวยงามครับ น้องไฟมาไหว้พระขอพร กับเจติชิโร่ โอ้สาวอินดี้ใส่แว่นตาเท่เนาะนี่สองสาวเนี่ย แป้งหอมกับข้าวนิ่มนี่
จำไปดูของลูกเจ้า
นี่ครับผม น้องข้าวนิ่มไหว้เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อ้าวจับกล้องให้หน้าหน่อยให้อาก่อนให้ได้แปดเด้อ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวบอกอา
เอามานี่แม่ถือให้ ลมพัดลมมันเยอะ ติด เมื่อกี้เราเพลงอะไรกอดเธอเอาไว้ไม่เปลี่ยนไป อาล้มวันนั้นแล้วเขาอาเป็นแผลมันก็เลยเจ็บอาคุกเขาไม่ได้
อ่าครับ
อันนี้ดื่มได้ไหม
ได้เอาไปแฟนกิน
เออ จริงนั่งลงดีๆสิลูก
นี่แหละครับ
นั่งลง นั่งลง อันนี้ไปติดยังไปติดติดแล้วค่ะ
ทางนี้ก็สวยงามนะครับผม โบสถ์เพิ่นงามๆเด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดฉลุลายอย่างสวยงามครับผม โบสถ์ทั้งสองข้างทางเนาะ ครับผมโอ้ วัดป่าอารามพี่น้องเลย นะครับมีติด ทอง พระด้วยครับผม นี่ครับผม มันก็มาสักการะ บูชาหลาย อยู่ครับผม คือเก่าคือหลังครับผม ขอบคุณที่มารับชมนะครับพี่น้องขอให้พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงพบแต่ความสุขเด้อร่ำรวยรวยเด้อพี่น้องพบกันใหม่ครับผมมื้อหน้าและมื้อต่อๆไปนะครับพี่น้อง สวีดับและสวัสดีครับผม